คุณณัฐพล เดชวิทักษ์ ประธานกรรมการ และคุณวรินภร จันทรโรจน์วานิช กรรมการผู้จัดการบริษัท EV Performanze จำกัด ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า XPeng อย่างเป็นทางการ ได้จัดพิธีเปิดโชว์รูม XPeng แจ้งวัฒนะ โดยสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี สมเด็จธงชัยเป็นประธานในพิธีสงฆ์ และคุณณรงค์ศักดิ์ พุทธพรมงคล ประธานกรรมการหอการค้าไทยจีนเป็นประธานในพิธี ซึ่งได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนและผู้ที่สนใจในเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก พร้อมกันนี้ยังมีแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง อาทิคุณบุญชัยโชควัฒนา ประธานกรรมการบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ รองประธานกรรมการบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน Mr. Shi Datuo นายกสมาคมการค้าส่งเสริมธุรกิจไทยซานตง คุณอภิวรรณ สิงห์ทวีศักดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร XPeng ประเทศไทยพร้อมคณะผู้บริหารด้วย
โชว์รูม XPeng แจ้งวัฒนะนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ หลังจากที่ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้แทนจำหน่ายของรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อ XPeng นะครับ ซึ่งก็เป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำมาจากประเทศจีนนะครับ ที่เน้นเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับแล้วก็ความสะดวกสบายครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เราเปิดโชว์รูมอย่างเป็นทางการวันแรก ในวันนี้นะครับเราก็นำเสนอรถยนต์อยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็เป็นรุ่น G6 ที่เป็น SUV นะครับ แล้วก็รุ่นX9 ที่เป็น Premium MPV ขนาด 7 ที่นั่งนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยสำหรับ MPV 7 ที่นั่งเนี่ยก็สามารถที่จะให้ลูกค้าได้จองสิทธิ์ได้นะครับ แล้วก็จะส่งมอบรถในช่วงต้นปีหน้านะครับ แต่ส่วน SUV G6 เนี่ยก็สามารถที่จะส่งมอบได้แล้วในปัจจุบันนะครับ จุดเด่นของ XPeng นะครับ จริงๆ รถไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้มีอยู่หลายแบรนด์นะครับ แล้วก็ทุกคนก็คิดว่ามันคงเหมือนกันนะครับเพราะมันไม่มีเครื่องยนต์มันไม่แตกต่างอะไรกัน แต่จริงๆแล้วสิ่งที่แตกต่าง สิ่งที่ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าแต่ละแบรนด์แตกต่างกันเนี่ยก็คืออยู่ที่ซอฟต์แวร์ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนโทรศัพท์มือถือของเรา ที่ iPhone ก็จะใช้ iOS ใช่ไหมครับ ส่วนค่ายอื่นก็จะเป็น Android เป็นอะไร อยู่ที่ซอฟต์แวร์ว่าซอฟต์แวร์ของค่ายไหนที่จะทำให้รถยนต์มีความปลอดภัย มีความประหยัดพลังงานได้มากกว่ากัน มีความสะดวกสบายได้มากกว่ากัน XPeng เนี่ยมีจุดเด่นเรื่องของการใช้เทคโนโลยี AI ในการเข้ามาช่วยในการขับขี่นะครับ จะเห็นว่า มีกล้องแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยอย่างเช่นถ้ารุ่นเป็น G6 ที่เป็น SUV เนี่ยมีกล้องบวกเซ็นเซอร์รอบคันเนี่ย13 ตัว แต่ขณะที่ถ้าเป็น X9 ที่เป็น MPV 7 ที่นั่งเนี่ยมีกล้องบวกเซ็นเซอร์รอบคันเนี่ย23 ตัว จะเห็นว่ามีกล้องมีเซ็นเซอร์เยอะมากเพื่อที่จะทำอะไรครับ เพื่อที่จะทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยปลอดภัยมากขึ้น ระบบคอมพิวเตอร์ระบบ AI จะเข้ามาช่วยเราคิด จะเข้ามาช่วยเราดู นะครับ แล้วก็ผมว่านั่นแหละครับคือจุดแตกต่างจุดแรกนะครับในเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ XPeng มีความโดดเด่น ส่วนภายในตัวรถเนี่ยก็จะมีจอ ขนาดใหญ่นะครับ จอinfotainment ขนาดใหญ่ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจอที่ให้ข้อมูลการขับขี่ การให้ข้อมูลของตัวรถ แล้วก็ยังใช้เป็นจอสำหรับentertainment ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ interface เนี่ยเรียกว่าใช้ง่ายจริงๆนะครับ ไม่ได้ใช้ยากเลย เราสามารถที่จะเข้าไปในจอนี้บังคับได้ทุกอย่างสั่งการได้ทุกอย่างรวมถึงการสั่งการด้วยเสียงนะครับที่สามารถที่จะสั่งการด้วยเสียงได้คุยกับ ระบบ AI ในรถได้ บอกให้เขาทำนู่นทำนี่ได้ยกตัวอย่าง ถ้าแอร์เราเย็นเกินไป เราบอกว่า ให้เฉียวเผิง แอร์เย็นไปหน่อย เราไม่ต้องบอกว่าให้ลดลมแอร์ให้ลดอุณหภูมิแอร์เพิ่มอุณหภูมิบอกว่า เรารู้สึกว่าเราหนาวไป เขาก็จะเพิ่มอุณหภูมิให้เรา พัดลมแรงไปเขาก็จะลดอุณหภูมิให้เรา นั่นคือความฉลาดของ AI อีกขั้นหนึ่งนะครับ ในอดีตอาจจะเป็นการสั่งการด้วยเสียง แต่อาจจะพูดตรงๆว่า เพิ่มแอร์หน่อย เพิ่มพัดลมหน่อย ลดอุณหภูมิหน่อย เพิ่มอุณหภูมิหน่อย แต่วันนี้เนี่ยขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ เราบอกว่าเราร้อนเราหนาวเราเย็น เขาจัดการให้เราได้นะครับ รวมถึงฟังก์ชันอื่นๆที่เป็น basic ทั่วๆไปนะครับ อันนั้นก็แปลว่าเป็นความแตกต่างของ XPeng นะครับ ครับ ตอนนี้ที่เปิดตัวรุ่น G6 มาเนี่ยนะครับ 3-4 เดือนเนี่ยก็ต้องเรียนว่าได้รับการตอบรับดีมากนะครับ หลังจากที่เปิดตัวไปลูกค้าให้ความสนใจนะครับ เข้ามาดูรถ แต่ว่าผมมองว่าวันนี้พฤติกรรมผู้บริโภคในเรื่องของการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแตกต่างจากเมื่อก่อน คนที่จะซื้อรถยนต์เมื่อก่อนเนี่ยจะต้องไปโชว์รูมไปลูบไปคลำไปดูไปทดลองนู่นทดลองนี่ไปถามนู่นถามนี่ แต่ว่าผู้บริโภคของรถไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำการบ้านมาก่อน เห็น ในรีวิวดูในรีวิวมาก่อนนะครับ ดูในสื่อมาก่อน แล้วก็ศึกษามาเรียบร้อยแล้ว มาที่โชว์รูมเนี่ยเหมือนมายืนยันว่าสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้มาสิ่งที่ตัวเองได้รับทราบมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่า รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง มันจริงไหม แล้วก็จองเลย แล้วก็ ส่งมอบเลย ผมว่าอันนี้พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันนะครับคนเอง ก็ต้องขอบคุณสื่อด้วยที่วันนี้สื่อเราก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางแล้วก็รวดเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริโภคสามารถที่จะหาข้อมูล จากสื่อต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำการบ้านมาก่อน เพราะฉะนั้นมาถึงโชว์รูมเนี่ยใช้เวลาไม่นานครับ คุยกับเซลล์สองสามคำไปลองทดลองขับจองเลย ผมว่าวันนี้โลกเริ่มเปลี่ยนไปนะครับครับ เราก็เป็นหนึ่งใน dealer ของ XPeng นะครับในกรุงเทพและในประเทศไทย เรามองว่าวันนี้ โชว์รูมรถไฟฟ้าโชว์รูมรถยนต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเยอะ นะครับเหมือนเมื่อก่อนถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเราอาจจะเห็นว่า แบรนด์หนึ่งเนี่ยอาจจะมีโชว์รูมมี dealer เยอะแยะไปหมดเลย ถนนเส้นหนึ่งอาจจะมี 2-3 โชว์รูมอะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าผมว่าวันนี้พฤติกรรมคนเปลี่ยนไป เนื่องจากว่าอย่างที่เรียนครับว่า คนเราไม่ได้ต้องการไปที่โชว์รูมเพื่อจะหาข้อมูลรถ แต่คนเราเนี่ยจะหาข้อมูล ก่อนที่จะมาที่โชว์รูม เพราะฉะนั้นจำนวนโชว์รูมไม่จำเป็นต้องเยอะพุ่งเข้ามาเลยครับ โชว์รูมไม่จำเป็นต้องเยอะ แต่ว่าสื่อผมว่าอันเนี้ยวันนี้สื่อออนไลน์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ วันนี้อยากจะให้ความสำคัญกับเรื่องสื่อ เพราะว่าผู้บริโภคจะหาข้อมูลจากสื่อก่อนจากออนไลน์ก่อน แล้วมาที่โชว์รูม โชว์รูมไม่จำเป็นต้องเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำการตลาดออนไลน์จึงเป็นเรื่องสำคัญ ในโชว์รูมของแจ้งวัฒนะเองเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการทำการตลาดออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นตัวของโชว์รูมเอง หรือว่า เซลล์ของโชว์รูมเราทุกคนจะมีFacebook ส่วนตัวจะใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสารการตลาดกับลูกค้า ผมว่าอันนั้นเป็นพลังที่สำคัญครับ ถ้าเป็นรุ่น G6 เนี่ย ส่งมอบได้เลยครับ ถ้าจองวันนี้ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่เกิน 5 วันทำการส่งมอบได้เลย แต่ถ้าเป็นรุ่น X9 นะครับ ซึ่งเป็น Premium MPV 7 ที่นั่งเนี่ย อันนี้ วันนี้ที่เราเอามาโชว์เนี่ยเป็นรถตัวอย่างที่มาจากประเทศจีน เพราะฉะนั้นจะเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับ แต่ว่าพวงมาลัยขวาพร้อมที่จะส่งมอบได้ในช่วงต้นปีหน้าครับ
เพราะว่าเดี๋ยวMotor Expo เนี่ยที่เท่าไหร่เนี่ย
ที่ 28 พฤศจิก
ค่ะ
ครับ Motor Expo
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็สามารถ เข้าชมได้ก่อนค่ะได้ก่อน Motor Expo
ครับ ชมได้ก่อนใครเลยวันนี้
ชมได้ก่อนใครเลยค่ะเฉพาะโชว์รูมเราที่วันนี้เรา grand opening ค่ะ
ครับ อันนี้ก็กำลังคุยกับบริษัทแม่อยู่ด้วยครับนะครับยังคุยกับ XPeng Thailand อยู่ว่ามีช่องว่างตรงไหนที่เราจะเข้าไปได้ครับ เพราะเราเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ของ XPeng นะครับว่ามีโอกาสอีกเยอะ แต่อย่างที่เรียนนะครับว่าผมว่าวันนี้ เรื่องของจำนวนโชว์รูมเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญในเรื่องการขายรถไฟฟ้า แต่ว่าการใช้สื่อออนไลน์เนี่ยผมว่าอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่จะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ให้น้ำหนักมากมากกว่าครับครับโชว์รูม XPeng แจ้งวัฒนะนะครับ ก็ถ้ามาจากถนนแจ้งวัฒนะมาทางวิภาวดีรังสิตเนี่ยเราจะอยู่ทางฝั่ง ขาเข้าเมืองนะครับ แล้วก็อยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยปัญญาภิวัฒน์เลยครับจำง่ายๆนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือจำง่ายๆเบอร์โทรศัพท์ 4 ตัวครับ 1524 มีอะไรสนใจเรื่องรถยนต์ไฟฟ้า XPeng นะครับ กด 1524 เลยติดต่อเราได้ตลอดเวลาครับ